สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับนี่เตรียมส่งขลุบย่ำนานะครับขลุบตีดินใส่รถไถนาเดินตามครับ นี่ก็เตรียมส่งลูกค้าอำเภอน้ำพองนะครับ น้ำพองจังหวัด ขอนแก่นนะครับผมเป็นขลุบ หน้ากว้าง1เมตร60นะครับรุ่นนี้หน้ากว้าง1เมตร60นะครับ เราชมสินค้านะครับ เห็นปะหนึ่ง
เห็นอยู่เห็นอยู่
เป็นแบบบูทนะครับ ตัวนี้ ขลุบนี่ขนาด3นิ้วนะครับขลุบนี่ครับตัวนี้ ความใบมันนะครับ ใบมันกว้าง3นิ้วนะครับ ความกว้าง3นิ้วนะครับ นี่ ตัวปรับนะครับ ตัวปรับก็จะเป็นตัวปรับ แบบเข้าเกียร์นะครับ ตัวปรับแบบเข้าเกียร์นะครับ ปรับถาดนะครับตัวนี้ ไป เอาดูกล้องหน่อยเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยเร็ว นะครับ ราคาก็ 14,500 นะครับผม 14,500 บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ นี่ก็เตรียมส่งลูกค้าอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นพรุ่งนี้เช้านะครับเอาขึ้นรถได้รอนะครับผม ก็ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 754 5665 นะครับ 062 754 5665มองกล้องหน่อยลูก เก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บปลายทางนะครับผม ประมาณนี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ Facebook YouTube กงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ นี่ครับเด็กไม่ยอมไปโรงเรียนครับ <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับ